เพจดังเล่านิทานคู่ไหน เพิ่งเลิกกันเพราะจับได้ หลัวกินเด็กอายุไม่ถึง สิบเจ็ด ล่าสุดแฟนเพจ Facebook อรรถรสได้ออกมาโพสต์ข้อความว่านิทานเรื่องหนึ่งของคู่ที่เลิกกัน ฝ่ายผัวนอกใจเป็นว่าเล่น ชอบหนีเมียไปกินเด็ก จนเมียจับได้พาตำรวจไปบุก เด็กที่กินคือต่ำกว่า สิบเจ็ด และได้คอมเมนต์ตอบกลับโพสต์ตัวเองว่า คนเล่านิทานยังพูดอีกว่า เอาเก่งมาก เอาดุ เอาถี่ เอาแบบไม่ให้พัก ขนาดร้องขอให้หยุดยังไม่หยุด เพราะไปฉีดฮอร์โมนมา พอไม่มีใครให้เอา ก็มักจะขอสาวๆ เรื่องมันแซบ ไม่พอตอนนี้พยายามหาคนมาช่วยปลดหนี้บ้านอีกด้วย คือใครหลงคารม เตรียมตัว แถมแหล่งข่าวยังบอกอีกว่า ไประบายว่าหนีเมียออกจากหน้าต่างไปเอากับผู้ ตัวเองก็เลยช้ำใจ แต่จริงๆคือตัวเองก็เย่เย่เด็กมาตั้งนาน ท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตก็เข้ามาเดากันเพียบ